ครับผมวุฒิสาร.นารีครับ เจ้าของกิจการฟาร์มผึ้งเทพครับ ผม ใช้ J-Speed ครับมาประมาณ สาม ปี ก็เป็น Product ซึ่ง ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับเพราะผมเคยใช้ พวกของหัวเชื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยมาหลายยี่ห้อแล้ว ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โฟ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็น แอปซอลเรปซอลนะครับ แต่ก็ เมื่อมาเจอ J-Speed นี่ก็เลยสนใจนะครับ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย ก็หลังจากที่ใช้มาก็ มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับได้นะครับ รถที่ใช้อยู่ผมใช้รถ รุ่นของ Chevrolet ซึ่งเป็นรถแก๊สนะครับ แก๊สผสมกับน้ำมัน โซล่า ครับก็ใช้มารถผมออกใหม่นะครับ ก็ทดลองใช้ตัวนี้เลย นะครับ ก็ใช้มาเป็นเวลา เกือบสองปีแล้วปีเศษแล้วนะครับ ก็รถทุกวันนี้ก็ยังวิ่งอยู่ นะครับ เรา รถคันเก่าผมใช้นี่ ประมาณเกือบหนึ่งแสนกิโล นะครับ ก็ อยู่ในสภาพดีนะครับ
อืม
ถึงจะหนึ่งแสนกิโลนี่ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สภาพทุกอย่างยังคงเป็นปกติดีครับอันนั้นเป็นรถ Isuzu D ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็ ผมขอสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับ J-Speed ครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ ที่ดีนะครับ ก็ ถ้าท่านที่สนใจที่จะใช้ก็ลองมาใช้กันดูนะครับ
ใช้รถกี่คันทั้งหมดครับที่ใช้อยู่ในบริษัท
ก็ผมใช้ประมาณ สามคันมีรถเซอร์เวโรอีกคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันก็มีในกลุ่มของเพื่อนที่ทำกิจการรถบรรทุก อันนั้นก็ใช้อยู่ นะครับ
เรื่อง
ที่ว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยกับการที่ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันก็ไม่มีความแตกต่างกันตรงนี้
การประหยัดเชื้อเพลิงเป็นไงครับ
ประหยัดเชื้อเพลิงก็ คือมันใช้ไป นานๆเนี่ยนะฮะเราก็มันก็เป็น คือเรื่องการประหยัดนี่คิดว่ามันมันต้องประหยัดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันมันมันช่วยในเรื่องของ การหล่อลื่น นะฮะแต่ว่าเนื่องจากเราไม่ได้วัดในก่อนใช้กับหลังใช้ นะครับ ซึ่งมันเป็นช่วง ที่เรา เป็นความรู้สึกของเราเอง นะฮะแต่ว่าจากการใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะมันก็ ไม่ว่าจะวิ่งในในระดับไหนก็ตามเนี่ยนะฮะไอ้การคอนซูมน้ำมันเนี่ยมันก็ มันไม่มีไม่มีอัตราที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่เราตอนที่เราเริ่มเปลี่ยนใหม่ๆ หรือว่า ตอนที่เราใช้มานานแล้วเนี่ยนะฮะ ปกติเครื่องยนต์เนี่ยมันจะ มีปัญหาเรื่องการ อัตราเร่งนะครับ ถ้า speed สูงเนี่ยมันก็จะกินน้ำมันเยอะ
อืม
มันก็ธรรมดาแต่ตรงนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามัน การ ใช้น้ำมันของมันเนี่ยมันมันมันไม่มากเหมือนที่ เราเคยใช้โดยที่ไม่มีหัวหัวเชื้อ